หน่วยใหญ่ๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ข้างเทิงๆนะบักหน่วยบักใหญ่งามๆเลยค่ะแดงๆ โอ้ยงามๆพ่อแม่พี่น้องหน่วยบักใหญ่ หน่วยบักใหญ่หน่วยบักใหญ่ โอ้มองนี้งามๆพ่อแม่พี่น้อง ขอเยียบไปเด้อ โอ้งามๆหนังเอาเลยค่ะ โอ้พวกเนี้ย ข้างในก็ดิ มองเนี่ยงามๆพ่อแม่พี่น้อง งามๆค่ะ เก็บค่ะบัดนี้ อันอันนี่แม่นไตอึดไตหิวเด้อพ่อแม่พี่น้องมีแม่นว่าอยู่เมืองนอกเมืองนาตายอึดไตหิวได้แต่มันหมุนพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ได้มาเก็บของฟรีนะมันหมุนพ่อแม่พี่น้อง คำบ้านเฮามันไม่ได้เนี่ยแนวนี้นะ มีแม่นว่าตายอึดตายหิวเด้อพ่อแม่พี่น้องไอ้ที่มาหาเก็บมาหานี่ มันหมุน มันมีความสุขแต่ใดๆ เอ้ามีได้เหลือบางกองเลยเบิ่งเนี่ย ดำ กี่ปี้กดปอดอยู่ในแม่ทั้งหมดพ่อแม่พี่น้อง มันหมุนพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเราว่าโอ้ยอีตนซาดเด้ อยู่ตั้งบ้านตั้งเมืองมาหา สะหาอย่างกินมันไม่แม่นพ่อแม่พี่น้องไม่ได้หังไม่ได้โรยดอกว่าแต่หมายถึงว่ามันนี่มันไม่ได้ขนาดนั้นนะ แต่มันมีความสุขมันหมุนพ่อแม่พี่น้องคือหาเฮ็ดที่กันผ้าจะเก็บจะเก็บเฮ็ดนะพ่อแม่พี่น้อง มากแต่ได้เก็บเฮ็ดนั้น คำ เคยไปหากับแม่เนาะตอนยังน้อยอยู่บ้านเฮานะ แต่แถวบ้านผ้ามันไม่ค่อยมีค่ะมันเคอเมืองค่ะ ต้องไปมองไกลๆค่ะเฮาแบบมีสะดวกเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าเก็บแต่ขอนสนเอาก็ <laughs> ขอนสนมีให้เก็บอยู่พ่อแม่พี่น้อง แต่เห็ดเพาะเห็ดปึ้งนั้นไม่ได้ให้เก็บเลยค่ะไม่เห็นเลย สามีพาว่าต้องไปมองไกลๆพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ป่านมาปุเอาไว้โลดงาม โอ้ยจะได้เป็นโพงได้นี่ นั่นน่ะล่ะ ค่อยจะได้เป็นโพงเดี๋ยวเป็นโพงมาอึ๊บ อ้าย ได้มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ พ่อแม่พี่น้อง งามๆค่ะ อุ้ยเฮ้เฮ้ โอ้คักหลายคักหลาย อย่าฝนตกเด้ออย่าฟ้าวตกเด้อ เพิ่นว่าช่วงบ่ายฝนละตกว่าซั่น โอ้ โอ้ยลมปุ๊บลมภาพ เป็นทะเลพ่อแม่พี่น้องละเต็มนะ เรียกได้กระบะอันนี้มาอย่างดี น่ะพ่อแม่พี่น้อง ตำโอ้ โอ้ย <laughs> เต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องนะงามๆเลยค่ะเก็บก่อนค่ะเก็บเก็บ เก็บก่อนที่ฝนละตกฝนละตกว่าซั่นโอ้ยคือมันละมาตกมีเนาะมีมามีได้ค่ะ คือฮอดแฮง เยอะมา เยอะมาเก็บ เบิ่งพยากรณ์ พยากรณ์ขอลมพัด ฝนไปเด้อ เบิ่งพยากรณ์อากาศช่วงบ่ายฝนละตกเอ้าถุงมือเข้าไปหาดแล้วบัดเนี่ย มีแต่เฮาโซนนะถุงมืออันสำหรับ ที่มันหนาๆเนี่ยพายุในสวน โอ้ งามๆพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆธรรมชาติ มีของฟรีๆดีๆให้กินโอ้ยดีหลายๆค่ะ แล้วพ่อแม่พี่น้องงามๆ โอ้พ่อแม่พี่น้องข้างในนะ ข้างในนะงามๆเลยค่ะเนี่ย ใส่แต่มูตรงมองอยู่นะดำๆแต่เอาไม่ได้แล้วนะมันไกลโพดได้แต่แถวนี้แหละโอ้ยแถวนี้ก็ไม่ได้อึดไม่ได้ยะพ่อแม่พี่น้อง โอเค แถวนี้ก็ไม่ได้อึดไม่ได้ยะ อืม ใหญ่ๆงามๆ นะพ่อแม่พี่น้อง ก็พ่อว่างาม มะแดงๆอันนี้ค่ะเคยเห็นพี่ท่านหนึ่งเพิ่นว่ากินได้แต่ผ้ายังไม่เคยกินค่ะ ผ้าก็เลยไม่กล้ากินค่ะ โอ้ยขอโทษหลายๆค่ะ เลอะค่ะ โอ้ยแดดมาแล้วพ่อแม่พี่น้องโอ้ย แดดมาซอยแล้วค่ะ อืม โอ้ยพ่อ <laughs> อย่าฝาวเบอร์พาเด้อค่ะเด้อ เริ่มตื่นเต้นอีกแล้วค่ะเพราะมันหลายเขาไงน้อยปักใหญ่บาดนี้ เนาะ ปักใหญ่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง จมว่าไม่ได้มาแบล็คเบอร์รี่เห็นพอดี คัก เก็บต่อค่ะเก็บต่อเบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้อง คันฝนมีตกหลายพาเราได้กินหลายสุดอยู่ค่ะ หากอ้อก็มีค่ะเบิ่งแหน่ หน่วยดำๆใหญ่ๆเลยค่ะ ปาดพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซอยข่อยแหน่ หน่วยบักใหญ่งามๆพ่อแม่พี่น้อง ปาดโต มาอันนี้ก็จักมะเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งซอยก่อนเนี่ยโอ้ยมันไกลพุ่นว่ะ เอ้เลิกเราเอาได้มั้งแล้วนะ ปาดความงามนะ โอ้ยโอ้ย เก็บสักก่อนค่ะเก็บสักก่อน หลายคักพ่อแม่พี่น้องโอ้ย ป้าไม่เคยเห็นหลายแบบนี้จักเทื่อค่ะโอ้ย เดี๋ยวเราไปเอาอันกระเป๋ามานำสักก่อนดอก มองนี้งามๆเลยพ่อแม่พี่น้อง งามคักค่ะ แล้วเต็มแล้วค่ะ ดำกี่ปี้กระปอดอยู่พ่อแม่พี่น้อง แต่มองนั้นเอาไม่ถึงดอกเสียดายเด้ ก็เพราะว่างาม มองไกลๆให้งาม มองยื้อไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บเอามองเงิน นี้ก่อน ปาด ดึงออกมาและดำ ดำกี่ปี้อยู่ค่ะ ดำกี่ปี้กดปอดอยู่ เคยเก็บอยู่ค่ะมีแม่นี่เคยเก็บแต่ว่า มันมีหลายปันนี้ค่ะมองที่พาเคยเก็บอ๋อเจ็บ เบิ่งซอยแน่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซอยเนี่ยป๊าดข้างในนะงามขนาดค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเนี่ยดำๆงามๆ เก็บค่ะ โอ๊ยโอ๊ย งางเกาะค่อย เบิ่งความงามพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งค่ะ เอาได้เลยหน่อยเนาะ มองเก็บเธอแรกนี่มีงามป่านนี้ค่ะ หมายถึงมื้อนี้ค่ะ ตอนที่เฮามาใหม่ๆมองนี่นะงามคักค่ะ งามคักงามคัก แม่นทั้งหมดพ่อแม่พี่น้อง ที่เฮาไปข้างในได้เด้อพ่อแม่พี่น้องก็เพราะว่างามโผนั่นนะ โผนี่ก็งาม เอาได้ซ้ำเลยซ้ำนั้นเสียดายนี่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกำลังเน่ามาแล้วค่ะนะ โอ้ยเสียดายดิ เอาซ้ำที่เราเอาได้เนาะค่ะ แค่นี้ก็งาม จักละงามได้เลยละค่ะ นี่ ได้หลายจับเจอพ่อแม่พี่น้อง ได้หลายจับเจอค่ะ